สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดดงเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิฮอดยังบ่ได้เข้าฮอดตลาด <laughs> นี่เด้ทางเข้าเพิ่นเนาะ ตลาดดงเมืองไซพุทธอง แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องบ่ได้มาแต่หึงเลยเนาะ มื้อนี้สิมาแวะ มาแวะเบิ่งอีหยัง
แวะเบิ่งของปลาพี่น้องเอ้ย ของปลาของอยู่ของกิน
แวะเบิ่งของป่า ของอยู่ของกินอะไรเนาะ
ว่าสิมีพี่ช้างแปลกหูแปลกตาบ่มื้อนี้ เฮาสิซื้อกระปอมเด้อพี่น้องเด้อว่าง่ายๆใช่ เฮาสิเอากระปอมกาไปก้อยมื้อนี้นะ คันสิมีเนาะ
คือบ่จอดวางผมจอดบ่ได้บ่ บ่แม่นจากห้างแล้วบ่นี่
อืม
มันค่ำเลยเนาะ ตลาดคนรวยได้นี่นะ ข้างๆนั้นเขาเจ้าปิดนั่นนะบ่หรอ
หืม เพื่อเขาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ตลาดดงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ไม่แข็ง
แมงแคงจิก
ลูกมันนะบ่ ไม่แข็งจิกอ่า เคยเห็นสิ
แมงแคงจิกตัวละลายโอ้น้ำผึ้ง
ยามมันถึงเนาะ
เอาล่ะ ตกใจ
จะได้เพน
ผักหวานก็มีได้กระป๋อมเด้อทงเดียวนี่
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
เจ็ดตัวเนาะ
บ่มี
เอาสามสิบไปสำเราเอาก็ได้
บ่มีกระป๋อมกาบ่
กระป๋อมกาขายเลยปะเนี่ย
เออข้อยตั้งใจว่าสิมา กินกระป๋อมกา
ผักหวานได้บ่เอาบ่
บ่ อะไร
หนกบุย
สงสัยเขาบ่ให้ขายเลยแหละพวกนี้ เนาะ บ่มีนกผู้ไล่อยู่ข้างหลังผู้ คือเขาง่ายเขาไล่ไปอยู่ข้างหลัง
นี่ไปใส่กับไปเลย
นี่หน้าเบ้านะอะไร
เอาไปเห็ดเพียงเบา
ถ้วยนั่นแหละนี่นะ
อันสิบห้าอ้ายสามอันสี่สิบ กระตาน้อยกระตาละ
เบ้า เบ้าพี่น้องไว้กระตาสิบห้าพัน
เอาไปเห็ดอะไรกิน
ไปมก ไปมกไปขัว
เอียดปูแดง
มีแมงขนุนเหรอพี่น้องเอ้ยสวรรค์แมงดานี่เด้ อืม แมงดา
แพงแม่นพ่อเธอบ่
เอาบ่ไล่สองอันสิบห้า
ตักก้อน ตักก้อนมาเช้ากว่าปิ้งกว่าจีบ่ซื้อซอยนี้
อืม กินบ่กล้วยปิ้งกล้วยจีไร
แต่ตักแตนได้บ่าวบ่บ่สองจานที่หาพันกีบซื้อซอยนี้
สีมันบ่โต
เอารวมกันอย่างละจานก็ได้
ไข่ห่าน
อยากซื้อซอยอยู่แล้วข้อยหักเนี่ยได้มันบ่อยากจังบ่แม่นมีของอยาก
คุกเดี่ยวเลย
เอาข้อยก็หากระปอมใหญ่อยู่
ไปก็หาแต่กระป๋อมใหญ่เย้
กินกับ กินกระปอมใหญ่แล้วบ่ได้อยากกินกระปอมน้อย ได้เป็ดป่าอะไร งูสิงพี่น้องเอ้ยนะ เห็นบ่พี่น้องงูสิง
อ้าวนั่นแต่บ่
เดี๋ยวเอาไปซะ
เอาอันนี้ได้เขาจะตัดลงวัดนะ อันนี้ก็สิบพันติสัตว์
เออถุงหนึ่งสิบพันสิบพันเอาโลด
เอื้อดอกอีหยัง เบญจมาศ
นี่น่ะถุงละสิบกับสิบสามถุงเศร้าหา นี่งามนี่
ไม่ใช่โรงงาน
งามเลยนี่มีสีชมพูนำ เบี้ยหาพัน ปูเตี้ยเฮานะ ตัดเบี้ยหัวเข่านะ
อะไรก็ลืมเลย
สิบพันกี
เดี๋ยวไปถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเขาอยากได้
มันดิแจนมาใส่ถุงให้เราเนี่ยแจน
งาม บ่ต้องแยกออกจากกันบ่นี่นะ
ได้สิแยกบ่
บ่เวลาปลูกนะ
ปลูกกระถางลงโลก
ทางลงไหนเลย
เออสามต้นไปเลย
ใส่กระถางไปเลยเนาะ
เออใส่กระถางข่อยหามั่งใส่กระถางหลายอันเลย ของยางเอาลงกระถางหดใส่ปุ๋ยมันก็เคี้ยวขึ้นแล้วแหละ
ถ้าดึงออกจากกันนี่ยันตายอยู่เนาะนี่
ขอดมกับแตกแล้วเนาะ จังหวะนี้นะบีอ้าวกับจะจะออกแจนใส่ถุงให้เราเลย
คือต้นไม้พี่น้องเลย
ใส่
จักดอกอีหยังดอก
เบญจมาศ เบญจมาศ
มีถุงใส่ถุง
ดอกจูมแล้วจูมตัวนี้ตัวนี้นะมันเบิดสภาพแล้วนี่
มาตั้ง
อืม เอาไหม น้ำถั่วต้มถั่วนี้หาพันละ
หมามันบ่มีหนูปีนอึดเลย ถ้าผูกบ่ท้องเอา นี่แม่นี่ งามเลยตัวนี้ตัวแม่เลย
เอาแม่ก็ผูกมาเลย
ฮะ บอเดี๋ยวมันจะได้แยกเอาไปเอาไปตัวเดียวก่อน
อืมก็เดี๋ยว
เอาไปตัวเดียวก่อน
เดียว เอาตัวนั้นมา
ใส่กล่องรถ
เนี่ยเขาอยากได้ไปโอ้ยผมว่ามาเลยก็เบิด
เทียบเลยนกแก้วมันแม่นที่นกแก้วนะ
นกแก้วแล้วนี่แหละแก้วว่าได้
อย่ากัดมือคอย
แก้วชบแดง ตัวตั้ง
ตัวละแสนกีบพี่น้องเลย
ขายเบิดปี ไปทานได้กันนกแก้วเบิดปี
ตัวสามร้อยห้าสิบบาท
เลี้ยงแต่นก เด็กกระโต
เอาอย่างแน่เกลือมันน่ะ
หัวหางแดงนี่แหละ
แส่ใส่น้ำบ่
เจ้าหางใหญ่ไว้กับหัวหางเขียว
ผู้หาเชียร์
เพื่อเขาขายนั่นนี่นี่ถุงสิบพันนี่ได้อยู่ประมาณผู้ใหญ่เลยผู้ได้กินเองเลย
เจ้าเจ้าแส่ใส่น้ำแม่นบ่ให้มันละลาย
เออนี่ หัวหางแดงก็ได้ครับแต่ว่ามันมันใหญ่จากสะหัวหางเขียวมันใหญ่เจ้าเจประมาณเบิ่งมือนึงก็
เออ
ทำนี่แล้วนี่ ตัวเดียวเดี๋ยวขึ้นบนมือแล้ว เจ้าก็ป้อนทำนี่ก็อิ่มแล้วสามเม็ด
อืม
เอาเว้นกับสามเม็ดแรงกับสามเม็ด
ขายนะจ๊ะ
น้ำเจ้าก็ใส่หางบวงเขาน้ำเลยจักหน่อย
ขายนะจ๊ะ
ผสมกันเนาะเอาผสมกันก็ได้ ผสมกันก็ได้แล้วว่ากับอาหารแดง
เจ้าหันไงไว้กะ หัวหางแดงครับอันนี้ก็ได้หัวหางแดงนี่ครับอันเขาเขามาเขาเขามาแล้วกำไว้ทำหนึ่งแล้วเขาล่างที่เขาตำเนี่ยกับหัวหางเขาแช่หัวหางอ่อนตำตำเลยจะใส่น้ำก้อยไม่เละเลยใส่เกลือมันก็อื้อลงลุๆๆเขาเดียวสองสามบวงอิ่มนี่
หึ สาวลายอยากได้นกมาเลี้ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตัวละแสนคือกัน
เขามักเลี้ยง มักเลี้ยงนกที่สุด
มักเลี้ยงนะครับมันว่าวได้
ว้าวเลี้ยงน้อยรับประกันแล้วนะ
มันบอกว่า ถ้ามันบอกว่าเราไม่ได้อยากเลี้ยง
อืม แม่น ไปหน่อย เจ้าตัดคอมันผู้เจ้าขาย
เออ เขาค่อยหู้อยู่ พอมีหลักฐานพอแห้ง
โอ้ลูกแก้วน้อยบอกว่าเพิ่นแล้วมันไปตายใส่ลูกแก้ว
จ่ายเงินแล้ว
มันดูแก้ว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 มันบอกอยู่
อืม
เบิดระบอแล้ว
เพราะฉะนั้นบักตังบักอันนี้บักใส่หมวกน้ำชื่อกับบ้านเจ้าไก่อยู่ไสเนาะกระทบแดงเจ้าจะได้หยังขายหัวหารดิ
เอ
เดี๋ยวก็ขายนอก
อนกตัวละแสนพี่น้องเลย เพื่อ เอา
เอา
จะได้ของหมัก
ของมัน ไปกันมันค้ำมันคูณมันสิคูณเขาได้หลายกว่านี้
เอาหัวหารแดงก็ได้สี่พันกีบ นี่ห้านห้านเซเว่นวางโต๊ะสั่งเด้อ
หัวอาหารแดงน่ะมีอยู่เพื่อนก็เลี้ยงนก
เออ เออแม่นเอาเมื่อเขาหัวหารนี่ก็
หักหัวอาหารเคี้ยวบ่เห็น
เอาสิกรรมให้ได้จังหน่อยได้จักสองมือจักน้ำใจ
เอาใส่ไปใส่ไป
นี่ทงยางแล้ว ทงยางของผมมีแล้วผมบริขายที่ไหนแล้วที่ขายขายหอยนี้
มีทงยางอยู่เ
ขาย
<coughs> เบิดแล้วถ้าได้แสนสิบแล้วเข้ามาในตลาดนี่ เข้ามาในตลาดดง
บ่มีแนวกิน
เบิดไปแล้วแสนสิบ แสนสิบพันกีบ นี่นกตัวเดียวนี่ ได้ไปแล้วเบิดไปแล้วแสนหนึ่งนี่เดี๋ยวสิไปมันใหญ่มันเว้าได้ใช่มันบอกเลขพี่น้องอยู่นี่ ขอเลขน้ำมันพี่น้องเลย
<laughs> เอามาขายก็ได้
เอามาขายก็ได้ละบ่ บ่มีกระปอม บ่มีกระปอมเนาะบ่ได้จ้อย
ได้บอม ได้แต่นก ยังบ่น่ะ
ปะ
ไปข้างหน้า
ฮะ
หมดละ
ยัง ขนตีนโหลดเมื่อนี่ไปคอตีนโหลดอยู่น้ำหมูพี่น้องเอ้ย ห้านที่มาเปลี่ยนยางให้แหละเนาะเสียเมื่อปลูก เสียเมื่อปลูกหมักไม้ ว่าซั่นๆ ตีนโหลดนี่ก็ดี เสียเมื่อปลูกหมักนงหมักนาวแหละหมักปลูกหมักนาวปลูก หมักชิดงชิดาแหละเนาะ โอเคเก็บภาพมาซ้ำก่อนพี่น้องเอ้ย นะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ
ที่กบเขามา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปเลยเนาะไปแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี